สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Take Care ดูแลกันและกันนะคะ รายการที่มีสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากเพื่อนๆในทุกๆวันค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีคำถามนะคะ ในช่วงนี้มีคำถามมาจากทางบ้านเยอะเลยค่ะนะคะ ในช่วงนี้ก็จะตอบคำถามที่พวกเราถามมานะคะคำถามแรกในวันนี้ที่จะเอามาตอบก็คือผลิตภัณฑ์เบลลีสมีกี่แบบคะนะคะ ซึ่ง ลุงก็จำได้ว่าเคยตอบไปแล้ว อันนี้เอามาตอบใหม่แล้วกันนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เบลลีสมีอยู่สอง สองรุ่นนะ อันนี้ต้องสองรุ่นนะคะ แล้วก็ รุ่นแรกเราเรียกว่ารุ่นมาตรฐานค่ะเพื่อนๆนะคะ รุ่นมาตรฐานเนี่ยจะประกอบไปด้วยชุด bodysuit สั้นนะคะอ่าแล้วก็ชุดเลกกิ้งที่เป็นขายาวนะคะ คราวนี้ชุด bodysuit สั้นเนี่ยก็จะมีอีกสองสีเหมือนกันนะคะ ก็คือสีดำแล้วก็สีเนื้อหรือสีครีมนั่นเองนะคะ คราวนี้สีดำกับสีครีมเนี่ยแตกต่างกันยังไง ก็คือในรุ่นมาตรฐานที่เป็นชุด bodysuit สั้นเนี่ยเฉพาะผู้หญิงนะคะที่มีสองสีนะคะ สีดำและสีเนื้อจะแตกต่างตรงแรงกดในเส้นใยค่ะ แรงกดในเส้นใยที่เป็น ชุดสีดำเนี่ยค่ะ bodysuit สีดำเนี่ยนะคะ ก็จะมีแรงกดมากกว่า เพราะว่าตัวเส้นใยถูกย้อมมากกว่านะคะ แล้วก็ สีเนื้อสีครีมเนี่ยจะมีแรงกดที่น้อยกว่า ดังนั้นเวลาเราสวมใส่เนี่ยค่ะกล้ามเนื้อของเราก็จะได้รับแรงกดที่ไม่เท่ากัน ซึ่งเขาจะช่วยทำให้เป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อไปในตัวค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นเนี่ยเราควรมีสลับค่ะนะคะ แล้วรุ่นมาตรฐานนอกจากจะมีเป็น bodysuit สั้นแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นมาตรฐานขายาวที่เป็นเลกกิ้งค่ะนะคะ ซึ่งขายาวเนี่ยจะเป็นขายาวเต็มตัวทั้งหมดเลยตั้งแต่ลำตัวลงไปจนถึงข้อเท้านะคะ แต่ว่าใส่ง่ายค่ะ ใส่สะดวก ต้องขอบอกว่าสะดวกมากกว่า bodysuit สั้นด้วยซ้ำ เพราะว่าตรงขาเนี่ยค่ะ เรามีเฉพาะผ้าพลังงานผ้าไฟอินฟราเรดเท่านั้นนะคะ ดังนั้นมันก็จะเลยใส่ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นในรุ่นมาตรฐานเนี่ย ในชุดขายาวเนี่ยค่ะ ชุดเลกกิ้งเนี่ยจะช่วยสำหรับการที่ คนที่มีปัญหาในเรื่องขาด้วยข้อเข่านะคะ ผิวฟองน้ำ ผิวเซลลูไลท์นะคะ หรือว่าขาที่มีแอ่นคดเบี้ยวอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นนะคะในรุ่นมาตรฐานเนี่ยพวกเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าเรามีปัญหาตรงไหน แต่ทั้งสอง ทั้งสองแบบทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวเนี่ยก็จะช่วยจัดปรับกระดูกสันหลังโดยพื้นฐานเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้อีกรุ่นหนึ่งค่ะ นอกจากรุ่นมาตรฐานแล้วเราก็จะมีรุ่นพิเศษ ซึ่งรุ่นพิเศษเนี่ยเป็นรุ่นที่เราออกแบบมาเป็นรุ่นกระชับกล้ามเนื้อ ซึ่งรุ่นกระชับกล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นชุดที่ ตัวเสื้อชั้นในเนี่ยติดกับตัวลำตัวเลยนะคะแล้วขาเนี่ยจะแตกต่างตรงที่เขาจะมีตัวที่กระชับในส่วนของข้อเข่าที่ตัดเป็นรูปตัว X นะคะเป็นรูปกากบาทนะคะซึ่งจะช่วยกระชับเข่าให้ดีขึ้นสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องการเดินข้อเข่าเสื่อมอะไรพวกนี้ค่ะก็จะ support เข่าได้ดีขึ้นนะคะและที่สำคัญก็คือ รุ่นพิเศษเนี่ยเราจะมีไฟอินฟราเรดเนี่ยมีในเส้นใยมากถึงสามเท่าตัวดังนั้นนะคะในตอนเบื้องต้นรุ่งอยากแนะนำให้พวกเราใส่ชุดมาตรฐานก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบสั้นหรือแบบยาวแล้วค่อยมาเพิ่มเติมด้วยรุ่นพิเศษนะคะอ่าแล้วก็ยังมีรุ่นมาตรฐานก็จะมีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะสำหรับชุดบริสุทธิ์ผู้ชายก็จะมีสีเดียวค่ะนะคะอันนี้นะคะก็คงจะกระจ่างแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับข้อมูลนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ